คือว่าโดนสิงไงครับโดนปู่สิง
อืม
ไปยืนอยู่ที่เสากำลังจะเดินเข้าเสา ผมก็เลยบอกขอเลขหน่อย3ตัว
ค่ะ
แกก็ยิ้มนะใจดีครับแกใจดี
ก็เลย
แกก็เลยบอกมา
อืม
673แล้วแกก็พึมพำพึมพำพึมพำไปแล้วก็674อย่าลืมนะอะไรนี่แหละครับสวัสดี
ค่ะโอปอ
สวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเสี่ยปอนะครับ
ครับ ครับ งวดนี้งวดที่2 นะครับงวดที่3เข้ามา
ครับ
ค่ะ
แล้ว2งวดครับผม
อืม
เขามาแล้วสองงวดอันเป็น
ครับ
สองงวดติด
อยากบอก เขาอีหลีได้บ่หันก็ได้
ครับ
ค่ะ
คือ ฝันว่าพระเทพ ฝันเห็นพระเทพเอาเงินมาให้
ค่ะ
950 บาท
950
ครับ ฝันเห็นพระเทพ
งวดที่แล้ว
เอาเงินมาให้950แล้วทีนี้ท่านให้แบงค์พันมาให้ผมทอน50 บาท
ค่ะ
ค่ะ
แล้วบอกว่าให้เอาไปทำทุนเนี่ย950 บาท นะครับ ก็อันนี้คืองวดก่อน ส่วนงวดก่อนๆนู้นก็เข้าอยู่ครับก็ฝันเกี่ยวกับ ราชวงศ์อย่างเงี้ยครับตั้งแต่ ที่ ลำนะครับผม
ที่เราวันนั้นเหรอ
อืมใช่ใช่
มือปูเป็น
ค่ะ
เออเออ
สิงนำ
ใช่
พี่ว่าจะถามหลายหลายครั้งแล้วแต่ว่า
อ่า
ครับ
ลืมถาม วันนั้นเป็นยังไงโอปอเพราะว่าเพิ่งเคยเห็นโอปอครั้งแรก
โอ้ย
ที่ออกไปรำใช่ไหม
ถ้าให้ลำตอนนี้จ้างผมก็ไม่ลำนะครับ
อ๋อ
มันเป็นมีอาการยังไงโอปอ
ปู่เข้าบ่
มันร้องไห้ครับอยู่เฉยๆก็ร้องไห้
ค่ะ
อยู่เฉยๆก็ร้องไห้เปิดเพลงอันนี้แล้วน้องฟ้าใสก็ลำเนาะ ผมก็ร้องไห้เอ้าทำไมเป็นอย่างนี้ผมก็กั้นตัวเองเนาะยิ่งกั้นยิ่งสั่นยิ่งกั้นยิ่งสั่นครับผม
ค่ะ อืม
ก็เลยโอ๊ยอดไม่ได้แล้ว ต้องไปลำเหมือนคนมากระซิบบอกว่าไปลำถ้าอยากได้โชคอ่ะถ้าอยากได้มีโชคมีลาภต้องไปลำอย่างเงี้ยครับ
รำถวาย
ค่ะ
ลำถวายก็เลยไม่เคยลำครับเป็นครั้งแรกนะครับก็เลยลำนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็ปรากฏว่า ลำเสร็จเนาะ ก็ถูกงวดนี้งวดที่2ครับ
อ๋อตั้งแต่รำมา
ค่ะ
ครับ
ถูกสองงวดติด
2งวดแล้ว
ค่ะ
งวดเมื่อกี้ก็90แล้วก็947
ค่ะ
มันเลขท้ายลอตเตอรี่ครับ ก็ถูกอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้รอบนี้ฝันนะครับฝันว่า ได้ขึ้นไปบน บ้านไม้เก่าๆนะครับผมบ้านไม้เก่าๆแล้วไปเจอยายก็อายุประมาณ 50-60 นี่แหละครับผม
ค่ะ
กำลังนั่งสั่นอยู่นะครับนั่งสั่นเหมือนองค์ลงนะครับ
อืม
ค่ะ
เหมือนองค์ลงสั่นผมก็จะแจ้ง รถโรงพยาบาลแจ้งตำรวจนะครับว่าจะช่วยยายนึกว่ายายเป็นอะไรนะครับเนาะ
อืม
ก็เลย โอ๊ยไม่แจ้งดีกว่าเผื่อแกเป็นโรคประจำตัวอะไรอย่างนี้เนาะก็เลยไปถามยายก็สัญชาตญาณแล้วที่เราหาแนวทางแล้วก็เลยยายขอเลขหน่อยครับก็ถามอย่างนี้เนาะ
เราหาเลขอยู่แล้วก็
ถามแบบ
แกก็
เลยขอ
ตรง
ไม่ตอบ
เลขเหรอ
ขอ3ตัวหน่อยยายแกก็ไม่ตอบแกก็เดินตอนแรกก็นั่งสั่นอยู่แล้วก็เดินไปตรงตู้ เอาหัวเสียบเข้าไปในตู้เลยครับหัวทิ่มเข้าไปนะครับทะลุกระจกเข้าไปเลยครับ
อืม ค่ะ
หัวแกน่ะเหรอ
ครับเอาตูดโผล่ผมเห็นแต่ตูดแกแหละครับ
แต่ว่าหัวเข้าไปเหมื
ใช่
อนที่เราดูหนังใช่ไหมทวิภพอะไรที่เข้าไปในกระจกนะ
ครับแต่ว่าเอาหัวเข้าไปอย่างเดียวแต่ว่าตูดเห็นแต่ตูด
อ่าอ่าอ่า ไปครึ่งหนึ่ง
เห็นแต่ผ้าถุงยายนะครับผมก็เอายายเป็นอะไรเนาะ
เหมือนมายากลเลยเนาะนี่
ใช่ใช่กระจกแตกหมดเลยนะครับ
อืม
กระจกแตกแล้วคนเป็นอะไรไหม
คนไม่เป็นไรครับ
ยาย
ก็เห็นแต่ตูดไง
อ๋อเห็นแต่ตูด
เห็นตูดแต่กระจกแตกแต่ว่า
ไม่มีเลือดไม่มีอะไรใช่ไหม
เห็นเลือดอยู่เห็นเลือดอยู่แต่ว่าผมก็ไม่เห็นหัว
อ๋อ ค่ะ
นะผมก็ ตายแล้วมั้งยายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
ยายเป็นยังไงมั่งเนาะบอก
ครับก็เลยมองซ้ายมองขวา
ค่ะ
ไปเจอผู้ชาย ประมาณสูงประมาณ170เนี่ยนะครับผม
ค่ะ
ตัวใหญ่ๆท้วมๆ
อืม
ถอดเสื้อ ใส่ คล้ายๆโจงกระเบนนะครับสีฟ้าๆยืนอยู่
ค่ะ
กำลังจะเดินเข้าเสา เข้าต้นไม้เข้าเสาเนี่ยเป็นบ้านไม้นะจะเดินทะลุเสาเข้าไปอย่างเงี้ยครับผมก็เลยบอกว่าตาปูอย่าเพิ่งไป บอกเลขผมก่อนผมขอ3ตัวผมขอยายผมขอไม่ได้
ค่ะ
แกก็เลยยิ้มแกก็เลยบอกเนี่ยครับ673
673
ครับแกบอกมาเลย673
สามตัวเลยเด้อปอ
ครับแล้วแกก็พูดบ่นอะไรของแกไปแล้วแกก็ยิ้มนะครับผม
อืม
673แล้วก็ แต่ว่า674นี่มันไม่ชัด แต่ได้ยินอยู่แต่ไม่ชัดแต่673เนี่ยชัด
อืมอ๋อ
ครับแล้ว
ก็มี674ด้วยแต่ว่าไม่ค่อยชัด
ครับ
อาจจะลองไว้เนาะ
ใช่ลองไว้ครับผม
กันไว้เนาะ
ส่วน2ตัวนี้ก็มี25 29แล้วก็96ครับผม
อืม
แกประมาณว่าแกพูดแบบ
อันนี้พูดมาเหรอแต่ละตัวนี่พูดมา
ค่อยๆค่อยๆ ใช่ใช่ใช่แกพูดค่อยๆครับผมแต่พูดที่ดังที่สุดคือ673ครับ
พึมพำปะ อ๋อ
อืมสองตัวตัวไหนบ้างนะ
มี25 29แล้วก็96ครับผม
25
25 29แล้วก็96
ครับ
นี่คือที่ได้ยินชัดใช่ไหม
ที่ได้ยินชัดคือ673นะครับ
ที่ชัดสุดๆที่ดังเนาะ
ชัดสุดๆเลยครับ
อืมบ่มี
ครับ
25 29กับ96นะครับสองตัว
25 29 96ครับ
ครับ
ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นเลขล่างนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมขอเน้นแกคือ3ตัวขอ3ตัวตรงๆนะครับ3ตัวตรงๆเลยนะขอ3ตัวขอยายมัวแต่เอาหัวเสียบเข้าไปในตู้
ยายอายหรือเปล่า
ไม่รู้นะครับ แต่สั่นนะแกนั่งสั่นอยู่อย่างนี้นะ
ทีแรกแกสั่นนึกว่าจะพาไปหาหมอ
อ่า
ผมก็จะพาแกไปหาหมอ
ไปมา ไม่ไปละขอเลขดีกว่า
ก็เลยเปลี่ยนใจสงสัยแกต้องมีโรคประจำตัวหรืออะไรสักอย่างยายขอเลขหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
แกก็ลุกขึ้นนะผมก็นึกว่าแกจะเดินมาบอกเลขผมแกก็
ค่ะ
คล้ายๆแบบ ถ้าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำก็จะพุ่งลงไปพุ่งเหลาลงไปในน้ำเนาะอันนี้พุ่งเข้าไปในตู้ทีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เออพุ่งมาในตู้พี่น้อง
แต่ยายไม่ได้บอกใช่ไหม
ไม่ได้บอกครับ
อ๋อบอกแต่ตา
แล้วทีนี้ มองไปอีกทีก็เหมือนว่า ปู่เนี่ยออกจากร่าง
อืม
ไปยืนอยู่ตรงเสา
หมายความว่าออกจากร่างยายเหรออ๋อไปยืนอยู่ที่เสา
ออกจากร่างยาย ใช่
อืม
คือว่าโดนสิงไงครับโดนปู่สิง
อื
ไปยืนอยู่ที่เสากำลังจะเดินเข้าเสาผมก็เลย
ม ค่ะ
บอกขอเลขหน่อย3ตัว แกก็
อ๋อ
ก็เลย
ยิ้มนะใจดีครับแกใจดีแกก็เลยบอกมา
อื ม
673แล้วแกก็พึมพำพึมพำพึมพำไปแล้วก็674อย่าลืมนะอะไรนี่แหละครับ แล้วก็ทีนี้บอกแล้วเลข2ตัวมีปู่ก็มี25 29 96อะไรแกว่าแค่นี้แหละครับ
บอกอย่างนี้เลย
อืมค่ะ
ที่จำได้นะที่จำได้นะครับผมแต่
ค่ะ
อืม
ว่า673นี่คือ
ชัดมาก
ชัดมากติดหูเลยครับผม ติด
อืม
อืม
หูเลยตัวนี้เลยครับ673
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับอันนี้เป็นความฝัน
งวดนี้จะเป็นงวดที่เท่าไหร่นะครับ
งวดที่3ครับ
งวดที่3นะครับ
ครับ
สามงวดติดนะคะท่านผู้ชมเนาะ
งวดที่
ก็เป็นตัวเลขที่น่าติดตามนะ
3 ครับ
สองงวดติดงวด16 เมษายนนี้เป็นงวดที่สาม
ครับผมก็บอกกับทีมงานอยู่ถ้าก็คุยกันอยู่ที่สัมภาษณ์คลิปก่อนนะ
ค่ะ
ถ้าออก950ได้ออกรถเบนซ์ผมก็ยังบอกอยู่
อื
<laughs>
ม
คือเน้นตัวนั้นมากครับผม
ค่ะ
แต่
ที่ว่าพระเทพเอาเงินมาให้950 บาท
แต่
มั่นใจด้วย
คือไม่ตัดเล่นครับผมไม่ตัดเล่นถ้าตัด 90 มันก็ไม่ได้ตัด
โอปอไม่ได้ตัดเหรอ
หวังสาม
โอ้
3
ตัวรวย
เสียดาย
ตัวผมเน้นแต่3ตัวนะ
เลย ถ้าออกมาได้รถเบนซ์แน่นอน
ในรถเบนซ์เลยครับ
แล้วงวดนี้ล่ะจะเอารถอะไรดี
นี่673นี่แหละครับผม
นั่นแหละเอารถเบนซ์อีกไหม
ก็เบนซ์ถ้ามาสามตัว
ยัง
สามตัวเอาเบนซ์
ไม่ได้จัดเลย
อย่าลืมตัดนะ
แต่ยังไม่ได้จัดเลยครับตัวนี้เนี่ย
แต่ยังไม่ได้จัดบอก FC ก่อนใช่ไหม
ครับ งวดที่แล้วโดนไปเยอะครับ
อ๋อ
เสียดายไม่ตัดสอง
673 ครับผม
โอปอโอปอนี่ส่วนมากจะไม่ค่อยชอบตัดแล้วก็จะชอบซื้อตัวเดียวแล้วก็เอาให้ได้
ตัว
เอาให้ได้เลยครับ
อืม
เน้นๆคือ
เน้นๆครับ
ถ้าออกมาสามตัวตรงนี่
ถ้าได้ รวยเลย
สามตัวนี่รวย
รวยครับ
อืม
673ผมได้ยินแกบอกนะ673นะ
ชัดเจนเนาะเพราะว่าเราขอไหม
ครับ ใช่ เนี่ย
ขอแล้วไม่เอาเดี๋ยวก็ถ้าออกมามันจะเสียดายเนาะ
ครับนี่แหละตัว673นี่แหละครับ
ให้วงกลม673 2ตัวให้วงกลมตัวไหนดีครับ
ถ้าโอปอชอบ
ตัวรอง
ชอบตัวไหนมากที่สุดครับ
ใน673นี่แหละครับ
ตัด
ไม่
ไม่ใช่ครับ
ไปเลย
นี่
2 5 2 9 9 6นะครับ
96ครับผม
เอา96นะ
ครับ96
เน้น96ค่ะท่านผู้ชม
ครับ นี่นะครับ 96
แต่ว่าอย่าลืมตัดนะเดี๋ยวพี่จะตัด อันนี้ให้ด้วยเนาะ
673 อย่าลืมตัดเด้อพี่น้อง
673 นี่พระเอกเลยครับผมพระเอกเลย
ครับ
ไม่ 67 63แล้วก็73
พระเอก แอดมินแปลงให้นิดนึง
ครับ
เดี๋ยวจะ
ก็ได้
ลืมกัน
เดี๋ยว FC จะลืมนะคะ
ครับผม
ยังไงก็ขอใครมี
673
แสดงว่าปู่ชอบรำถวายเนาะ
ทุนเยอะก็ จัดไปรถเบนซ์
ถ้าใครมารำ
โอ้
673 งวดนี้
ถวายจะได้โชคนี่เลยครับ
ผมก็ว่างั้นแหละครับ
ครับ
เจตัง
ฮะ
ล่ำไหม
ลองดูเลยครับเอาจริงๆนะ
อ๋อ
ลำวันไหนอ่ะ
โอปอลำสองเอ้าก็เ
ครับ
เอาวันนี้เหรอ
จ๊ตังพร้อมวันไหน
เอาถ้าเจ๊ตังพร้อมก็ทำได้นะครับ
ก็ไม่แน่นะ
บนเอาเจ้ากัน
คือ
ฮะ
ตัวบนให้ถือแค่วันตัวจัง
ขอให้โชค
บอก
มาล่ำ
ดีก็ต้องค่อยมารำถวาย
แล้วค่อยมาลำ
บอก
ครับ
นะ
อยากล่ำเหรอได้เดี๋ยวนี้ว่าเดี๋ยว
มันจะล่ำแล้ว
ก็คือ
ถ้าเฮาบ่
เนาะ
ไม่
เคยล่ำเฮาก็ล่ำเนาะ
เหมือนใน
ถ้าเขาจะล่ำแต่เจ๊
เจ๊อะไรนะที่อยู่ขอนแก่นน่ะ
ขอยากถือเนาะอาจจะได้ใช้หนี
เจ๊แดงครับ
เจ๊แดงเนาะ
ใช้สิ
ครับแบบเดียวกับผมที่ผมเจอเลย
เจ๊แดงก็ได้นะ
เจ๊แดงก็3งวดติดนะครับผม
บ่
ครับ
อยู่เฉยๆแกก็ลำแบบที่ผมเจอนี่แหละ
อื
แกก็ได้3งวดติด
ใช่แกก็
อืม
ของผมเลยอีกงวดหนึ่งนี่
แล้วก็
ครับ
อันนี้งวดที่3
ค่ะ
ถ้างวดที่4เจ๊แดงหลุดนะครับ
ครับ
อันนี้งวดที่3
ค่ะ
เดี๋ยวก็ไม่แน่เนาะ
บอกซะผู้เพิ่นมักคนล่ำ
สามงวด
เพิ่นอาจจะให้คนละ
นี่เจนุชงวดแรกนี่
เพิ่นมักมวนเนาะครับเนาะ
สามงวดสามงวดเนาะ
แม่เพิ่นมักม่วนเด้อ
ครับ
ค่อยเฉียดมาสองงวดแล้วค่อย
ครับ
อ่ะ
ซื้อลุยปุด
โอปอขอดู
ถ้าออกงวด
ลุยปุด
ตัวเลขนะคะ
นี้
นี่ครับ
อ่ะนี่ขอดูตัว
ล่ำ
เดี๋ยวผมก็จะมาล่ำมือกันครับครับ
ล่ำเลย
แต่ว่า
มันจะลำเองหรอครับ
สามงวดแล้วค่อยนอกจากที่เหมือนเจ๊แดงก็
ครับ
ครับเฉียดเลย
ลำ แล้วก็สามงวด
ครับ
อย่างโอปองวดนี้งวดที่สาม
จะให้3 งวดติด งวดที่3ครับ
งวดที่สี่ใครจะมาขอต่อ
เจนุชไงครับนี่ได้ 1 งวดแล้ว
เจนุชเด้มันก็ได้งวด
จะได้ทุกคนทุกคนเลยนะแปลกแปลกเหมือนกัน
อ๋อ
เจนุชข่อยก็ครบสามละ
ครับ
งวดที่สี่
บอก
นี่นะครับ
เออแต่ว่าเหมือน
ลองดูครับลองดู
คล้ายๆปู่ย่า
นั่งเจนุช
จะให้คนละสามงวดสามงวดเนาะ
ใช่ใช่ครับ งงเหมือนกันเลยเนาะ
สามงวดรวย
ไม่น่าเชื่อนะคะก็ต้องเชื่อนะคะท่านผู้ชมเนาะอ่ะให้รวยๆนะคะ
สามงวดเรา ก็ลองมาครับ
งวดนี้ 673
โอปอโอปอเอาตัวพี่ตัวหนังสืองาม
ใครที่อยากจะซื้อรถเบนซ์ก็
นะ
อืม
ซื้อเลยงวด
นี่เอานี่ไป
ขอได้ครับ
นี้
งามๆนี่ไง
โอ้ยตัวหนังสืองามใส่
ก็ไม่เหมือนของแท้เนาะ
อยากได้ตัวงามนะ
โอ้ย
ของโอปอกับของ
อันนั้นของแท้
ไม่เป็นไรนี่ครับอันนี้งาม
แท้
อยากได้
เออ
แก่
<laughs> อยากได้ของงาม
อันนี้งามนะครับ
เออ
นี่แหละครับ
นี่ยังค่อยชัดเออ
อ้าวโอ้ผู้ใดคือเขียนงามแต่เนาะพี่น้องแคปหน้าจอ
งวดที่แล้ว 950ถ้าออกตรงๆนี่
มันสิออกน้ำปูเขียนนี่ละ
ครับ
เอาไปล่ำซะก่อน
เดี๋ยวผมจะมาล่ำเนื้อออกคนนี้
ลำปะ โอ้ถ้าเปิดเพลงแบบ
อ๋อ
ปล่อยเลื่อนมา
ครับ
ฮะ
ฮึบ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 ไปเลยครับ
เด้อ
บอก ว่า
น้ำตาแตกเลย
เหรอ
เพิ่นมักสิงล่ำตัว
ครับ
เคยฟ้อนกับฟ้อน
อื ม
แล้วได้โชคนะเอ้าจริง
ถ้าแมน เหรอ
ครับ
นะครับอันนี้เจอกับตัวเอง
ไม่ถ้าแบบว่ามันได้แล้วเราก็อยากจะรำเลยเนาะพูดถึงเนาะ
ครับ
แม่น
เราก็อยากจะขออยากจะ
บน ขอเลย
เจตังลองดูไหมครับ
นี่เลยฮะ
ขอโหลด
ลองดูก็ได้นะครับเนี่ย
ขอโชคดีเด้อปู่ย่า
หมายความว่าไงให้รำ
ก็
เดี๋ยวหลาน
ก่อนเหรอ
จุดธูปขอไหม
จะมาล่ำให้ฟัง
ไม่
เดี๋ยวทูบขอ
จุดธูปขอก่อน
เราถูกก่อนค่อยมาลำ
ครับ
ครับ
เราจุดธูปบอกว่า
อืม
อธิษฐาน
แม่น
ถือกแล้วสิมาลำฟ้อนให้เบิ่งเด้อให้ถือกเด้องวดนี้ว่าสิ
ครับ
เออ
เราอยากจุดอยู่นั่น
ไปฟ้อนแท้
เออไปจุดบอกก่อนนะ
บุญธรรมสิจุดขออยู่
ไปจุดโหลด
เพราะว่าเห็นหลายคนอ่ะ
โอ้ยก่อนกลับคอยกราบประจำคอยบอกคนประจำ
นี่ละผู้อยากผู้สีได้สิเป็นหาวอยากเฮ็ดอยากจุดอยากเฮ็ดมันสิบ่คือ
เนาะ แมน
จอมปลวกก็ขึ้นข้างหลังครับ
โม
เออ
บอก
ของกล้องก็ขึ้นแม่นบ่
บ่ทันเห็นแม่นบ่
โอเคขอบคุณ
แล้ว
บ่
มากค่ะ
ไปออกลาวตรงๆเลยงวดนั้นเก้านั่นนะครับ
เป็นสารยากับปู
เฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ผู้สวย
ล่ม
ครับ
เป็น
ไปเที่ย
ครับ
ตัวเลข
แสดงว่า
นึงล่ะ
ขอบคุณ
เพิ่นมา
ก็ขึ้น
โอปอ
อยู่แล้ว
ใหม่
มากค่ะ
ครับ
เพิ่นมาอยู่แล้ว
เพิ่นขึ้นใหม่ได้จอมปลวก
เพิ่นมาอยู่แล้วเพิ่นมาอยู่แล้ว
ข่อยบ่เคยเล่าข่อยก็ได้เล่าเนาะ
อย่าลืมเด้อผู้ใดโชคดีมีโชคลาภมาล่ำให้ปู่เด้อ
เห็นอยู่ดึง คลิปไปอยู่โอปอแล้วว่าฮ้บ่เคยเห็น
ปู่เพิ่นมักม่วนมักม่วน
แต่คนบ่เคยเล่าข่อยก็ยัง
เนาะ
โอ้
ล่ำข่อยยังล่ำบ่อยู่ว่าข่อยบ่เคย
<laughs>
ข่อยบ่เคยข่อยยังได้ล่ำแม่นบ่ ไปแม่บุญธรรมเปิดเพลงขึ้นแล้วๆแม่
น้ำแม่เจ๊ตังจะลำแล้ว
เอาแม่
บุญธรรมว่าสิล่ำเจกะสิล่ำ
บ่แม่นข่อยถือซะก่อนข่อยไป